อันนั้นเป็นคอกหมูป่าเลือดร้อยครับที่ว่ากำลังขยายพันธุ์ ออกมาอีกเพราะว่าดันขึ้นมาไว้ทั้งพี่เพราะว่าทั้งพี่มันเป็นโน่น หมูป่าเลือดร้อยกับหมูป่าลูกผสมนี่การเลี้ยงคือกันแต่ว่าความเป็นอยู่สิต่างกันน้อยนึง มื้อนี้เขามักแห้งเขา คันเฮาเลี้ยงแบบแห้งๆการเก็บผลผลิตมันสิง่าย เลี้ยงแพะนี่คือ คล้ายๆว่ามันเป็นสร้างความมั่นคงให้เจ้าของเนาะครับเนาะเป็นเงินเก็บผมก็บ่ได้ฟ้าวว่าสิฟ้าวขายดอกคือเกษตรเนี่ยบ่ว่าสิเป็นสาขาใดก็สามารถสร้างเงินให้เฮาได้คือกันก็จนมาทุกมื้อนี้ก็เขาก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วล่ะครับเนี่ยออกมาแลนรุ่น4เดือนก็มีหรือออกมื้อวานนี่ก็มีครับไก่ไข่นี่สิมีอยู่นี่ประมาณ30ตัวเพราะว่าผมสั่งลงมา เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับ ทางฟาร์มเอง บ่ว่าสิเป็นคนกินหมูน้อยกินหรือว่าหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เหลือจากการจัดการบริหารในฟาร์มผมสิเอานำเข้าไปขายในชุมชนครับแผงละ100หลังจากปีใหม่แล้วปุ๊บ สิปล่อยน้ำเข้าเดือนมีนาเพิ่นสิออกช่วงนั้นคือไผ่สิมีกิโลราคาบ่ต่ำก็20บาทคือต่ำๆนี่20บาทฮอด50บาทเห็นคนเฮ็ดสำเร็จอยากเฮ็ดนำแต่ว่าคล้ายๆว่าสิไปหากินแตัวหน่วยสุกมันบ่แม่น คือเกษตรกรนี่ทุกคนมันต้อง มี1มี2มี3ครับ แล้วก็เฮาก็เรียนรู้ไปนำบ่แม่นว่าสิเฮ็ด ตูมเดียวมันสำเร็จเลย ครับผมสวัสดีครับครับคันผู้ใดเคยเบิ่งช่องทุ่งกุลานะครับก็สิเคยพ้อผมมื้อนี้ไอ้ต้นช่องทุ่งกุลาเพิ่นก็กลับมายามผม ว่าเป็นจังไดผมไอ้เจี๊ยบครับไอ้เจี๊ยบไอ้ ธนกิจไร่ธนกิจฟาร์มครับอยู่บ้านหนองขุมเหล็กครับบ้านหนองขุมเหล็กตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับบ้านใกล้อยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ เฮ็ดเป็นระบบฟาร์มมานี่ก็เข้าปีที่3แล้วครับเข้าปีที่3พื้นที่บริหารอยู่เดี๋ยวนี้มัน20กว่าไร่ครับ ทั้งหมดเลย20กว่าไร่ผมก็สิแบ่งเป็น เฮ็ดนา10ไร่ แล้วก็เฮ็ดสวนอีก10ไร่
ไอเจี๊ยบครับมามื้อนี้ผมว่าผมสิมาเจาะด้านการ เหตุการณ์ปศุสัตว์ของอ้ายไหมครับเริ่มจากหมูป่าก่อนหมูป่าของไอเจี๊ยบนี่มีทั้งหมดจักโตครับตอนนี้
ตอนนี้มีแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกนี่ผมมีเก็บที่เก็บไว้ประมาณ23ตัวครับกับพ่อพันธุ์2ตัว อันนี้คือแม่พันธุ์หลักผม ที่เลี้ยงแล้วก็คือเก็บผลผลิตขายออกไปบ่ว่าสิเป็นให้พ่อค้าหรือว่าให้เกษตรกรเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นเอาไปกินก็อยากได้หลายกว่านี้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้แห้งผมมีส่ำนี้ผมก็เลยสิยังไว้อยู่ประมาณจัก23ตัวก่อน ก็ถ้าเกิดระบบพร้อมกว่านี้อาจสิขยายหลายกว่านี้อยู่ครับ สำหรับลูกหมูนะครับอยู่ในทางฟาร์มนี่สิผลิตได้อยู่กำลังผลิตอยู่ประมาณ 30-60 ตัวต่อเดือนครับ ที่สามารถที่จ่ายให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมารับไปการบริหารจัดการคอกนี่ถือว่าสำคัญครับเพราะว่าหมูเนี่ยถ้าเอามาเลี้ยงในระบบ ในธรรมชาติของเขานี่เขาสิไปเรื่อยๆครับมื้อหนึ่งข้ามภูเขาไป 7-8 ลูกแต่ว่าเฮาเอามาจำกัดบริเวณเขาเฮาก็ต้องรักษาความสะอาดให้เขาเพราะว่าหมูทนต่อโรคก็จริงอยู่แต่ว่า เขาก็สะสมโรคนำคือกันครับ นี่แหละข้อสำคัญเลยในการบริหารจัดการเลี้ยงคือความสะอาดเฮ็ดให้คอกแห้งครับ ส่ำนี้แหละครับง่ายๆอาหารหลักนี่อยู่ฟาร์มนี่สิบดต้นกล้วยนะครับบดต้นกล้วยใส่ห้ำ ต้มเอามาต้มใส่เข้าไปใส่ห้ำ ถ้าเป็นอาหารเสริมนี่คือเขากินได้ทุกอย่างครับบ่ว่าสิเป็นหญ้าบ่ว่าสิเป็นผักตบผักบุ้ง ผักกระถินวัชพืชเขากินได้ทุกอย่าง ผักบุ้งหมู่นี่คือแล้วแต่ แห้งเฮาหาได้ครับ ตัดหญ้ามาให้จากให้งัวให้ควายเฮาก็แบ่งมาให้หมู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก มันสำปะหลัง มันสำปะหลังเขาก็กินดีคือกัน เฮาก็มาถนอมอาหารไว้ให้เขาอาหารเสริมนี่แล้วแต่แห้งเฮาสิหาได้ครับอาหารหลักก็สิกินมื้อละ2เทื่อ ก็สิเอาต้นกล้วยยืนไว้เป็นหลักครับ
ไอ้เจี๊ยบครับคอกทั้งนั้นแม่นคอกอีหยังครับ
อันนั้นเป็นคอกหมูป่าเลือดร้อยครับที่ว่ากำลังขยายพันธุ์ ออกมาอีกเพราะว่าดันขึ้นมาไว้ทั้งพี่เพราะว่าทั้งพี่มันเป็นโน่น หมูป่าเลือดร้อยกับหมูป่าลูกผสมนี่การเลี้ยงคือกันแต่ว่าความเป็นอยู่สิต่างกันน้อยนึง มื้อนี้เขามักแห้งเขา คันเฮาเลี้ยงแบบแห้งๆการเก็บผลผลิตมันสิง่าย หมูลูกผสมเขาสิมักเกียกตมเกียกนอนน้ำนอนตมกับซ้ำของเขา คือหมู่นั้นเขาบ่มีปัญหาแต่ว่าคันหมูป่าคันไปอยู่สภาพจั่งซั้นคือเขาเก็บผลผลิตบ่ได้ครับลูกเขาตาย
เขากินอาหารคือกันบ่ครับ
กินคือกันครับกินคือกันแต่ความเป็นอยู่สิต่างกันนิดนึงครับ ความเป็นอยู่
ปัญหาในการเลี้ยงหมูป่ามีบ่ครับไอ้เจี๊ยบครับ
มีอยู่ครับมีอยู่เกษตรกรหลายคนที่ว่าเพิ่น เริ่มเลี้ยงเพิ่นศึกษาบ่ดีพอ โรคหมูป่านี่ก็มีอยู่เด้อครับโรคหมูบ่ว่าสิเป็นโรคเฟิร์สไข้หวัดหมู แต่ทั้งจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเฮาครับ โรคเขามีอยู่ โรคก็ ปีนี้หลายเกษตรกรหลายคนนี่ก็ ถืออยู่ครับตายยกคอกหลายอยู่โทรมาหาผมโทรมาปรึกษา แต่อยู่นี่ก็โชคดีอยู่โรคบ่ได้ลงเพราะว่า ผมสิเฮ็ดให้คอกแห้ง ปูนขาวว่าสิเป็นปูนขาว ว่าสิเป็นยาฆ่าเชื้อก็คือครบรอบก็คือต้องจัดการให้เขาโรยปูนขาวหรือว่าพ่นยาฆ่าเชื้อให้เขาส่วนมากโรค บ่ว่าสิเป็นเกษตร การเลี้ยงสัตว์นี่ โรคมันสิมานำหน้าฝน ทุกฟาร์มที่ต้องเจอบ่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ โรคสิมากับหน้าฝนครับ
ไอ้เจี๊ยบครับบัดนี้เสียไอ้เจี๊ยบพาไปเบิ่งคอกแพะนะครับ
ครับผม
ไอ้เจี๊ยบครับแรงบันดาลใจที่แรกเป็นหยังจังได๋มาเลี้ยงแพะครับ
เลี้ยงแพะนี่คือ คล้ายๆว่ามันเป็นสร้างความมั่นคงให้เจ้าของเนาะครับเนาะเป็นเงินเก็บผมก็บ่ได้ฟ้าวว่าสิฟ้าวขายดอกคือเกษตรเนี่ยบ่ว่าสิเป็นสาขาใดก็สามารถสร้างเงินให้เฮาได้คือกัน แล้วก็แถวนี้คือบ่ทันมีผู้ใดเอามาเลี้ยง เป็นกิจจลักษณะก็ เลยลองเอามาเลี้ยงเบิ่งครับ ก็เพิ่งสิออกผลผลิตมา ก็ยังสิบ่ทันได้เปิดขายดอกก็สิรออีกจักปี2ปีซะก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ศักยภาพในการเลี้ยงก็พอได้อยู่ครับ
ไอ้เจี๊ยบครับในส่วนของการเลี้ยงแพะนี่เลี้ยงมาโดนปานใดครับ
แพะนี่เข้าปีที่2แล้วครับซื้อลูกแพะมาเลี้ยง หลังจากที่ว่าเฮาบ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะเลยเฮาก็ต้องซื้อลูกแพะมาเลี้ยงเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการลองผิดลองถูกอยู่ ก็จนมาทุกมื้อนี้ก็เขาก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วล่ะครับเนี่ยออกมาแลนรุ่น4เดือนก็มีหรือออกมื้อวานนี่ก็มีครับ
พื้นที่ในการเลี้ยงแพะของไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบแบ่งไว้หลายปานใดครับหม้องนี้
แพะนี่ใส่ไร่หนึ่งครับ แพะไร่หนึ่ง หมู3งาน ไก่อีก3งานครับ
จำนวนแพะของไอ้เจี๊ยบนี่มีจักโตครับตอนนี้
ตอนนี้แพะนี่มีอยู่15โตวครับเป็นพ่อพันธุ์2โตวครับ
อันในส่วนของสายพันธุ์ของเขานี่สายพันธุ์อีหยังครับไอ้เจี๊ยบครับ
อยู่นี่สิเป็น แม่พันธุ์นี่สิเป็นบอลูกผสมครับ แล้วก็พ่อพันธุ์เป็นบอลอยอเมริกาครับ ใส่ที่ใส่งานอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ไอ้เจี๊ยบครับโรงเรือนของแพะนี่ผมเบิ่งแล้วลักษณะคือคล้ายๆเฮือนคนเลยเนาะ
ครับผม
ไอ้เจี๊ยบบอกลักษณะของโรงเรือนให้พี่น้องเฮาฮู้จักนำเลยครับ
แพะนี่เขาต้องยกสูงจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันบ่เป็นสัตว์ มันเป็นสัตว์ต่างถิ่นเนาะครับมันเป็นสัตว์มักอยู่ที่สูง ถ้าเกิดว่าเขาโดนความชื้นนี่เขาสิป่วยไวเขาต้องยกเลื่อนลงขึ้นจักหน่อยเพื่อว่า บ่ให้เขาอยู่ชื้นเกินไปให้อากาศปลอดโปร่ง เพราะว่า เขาเป็นสัตว์ที่นำเขามา คือเขาก็ต้องจัดการบริหารให้มันดีเพราะว่าเขาชอบนอนที่สูงค่ำมานี่เขาสิขึ้นคอกของเขาเอง ยาม แจ้งมาเขาก็สิลงมาเอง แค่ว่านี่แหละการจัดบริหารจัดการถ้าเขาอยู่ขี้ดินหลายปุ๊บ มันสิป่วยไวครับ เขาก็ต้องนี่แหละเขาก็ต้องศึกษา พฤติกรรมของเขานำ การเป็นอยู่ของเขานำถ้าเฮ็ดเท่าใดจั่งซี้ปุ๊บปัญหา การเลี้ยงปัญหาการเจ็บป่วยมันสิน้อยลงครับ
โรงเรือนนี่กว้างยาวเท่าไหร่ครับไอ้เจี๊ยบครับ
ในส่วนของแพะนี่12 เมตรครับ12ยาว12กว้างประมาณ6 เมตรครับ แล้วก็ยกขึ้นประมาณเมตร20ครับ
ไอ้เจี๊ยบครับอาหารหลักของแพะมีอันไหนนะครับ
อาหารหลักนี่เป็นพืชสีเขียวครับใบไม้สีเขียว เขากินได้ทุกชนิดเขากินได้หลากหลายกินได้หลากหลายกว่างัวครับ อยู่นี่ก็สิเน้นให้ใบไม้กับหญ้าที่แก่ๆ ใบผักกระถิน ก็สิให้อยู่ประมาณนี้แหละครับ นอกจากว่าอาหารเสริมก็สิใส่เป็นบางช่วง ช่วงที่เขาให้น้ำนมลูก เป็นหัวอาหาร เป็นห้ำ
ไอ้เจี๊ยบครับ ปัญหาในการเลี้ยงแพะนี่มีบ่ครับ
มีคือกันครับ มีก็บอกเคยบอกไปว่าโรคต่างๆมันสิมากับหน้าฝนครับ หน้าฝนนี่ถ้าให้กินหญ้าเปียกเกินไปหญ้าอ่อนเกินไป แพะเขาสิท้องอืด นี่คือข้อสำคัญเลย ถ้าท้องอืดปุ๊บคือโอกาสตายสูง ถ้าผู้ใดเลี้ยงแพะนี่คือสิฮู้ปัญหานี่ดีอยู่ครับ ส่วนมากเขาสิกินหญ้าที่ว่าแก่ๆใบไม้แก่ๆ
ไอ้เจี๊ยบครับมองนั่นคือหยังครับเห็นมีไก่ครับ
อันนั้นสิเป็นไก่ไข่ครับ ไก่ไข่กับไก่พื้นเมืองครับ
เดี๋ยวไอ้เจี๊ยบพาผมเข้าไปเบิ่งนะครับ
ครับผม อยู่ทางนี้ผมสิเป็นสัตว์ปีกนะครับบ่ว่าสิเป็นเป็ด เป็ดบาบารี่ หรือว่าเป็ดบลาดคอแทน หรือว่าเป็นไก่โปแลนด์หรือว่าไก่ไข่หรือว่าไก่พื้นเมืองสำหรับไก่ไข่นี่สิมีอยู่นี่ประมาณ 30 ตัวเพราะว่าผมสั่งลงมา เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับ ทางฟาร์มเอง บ่ว่าสิเป็นคนกินหมูน้อยกิน หรือว่าหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เหลือจากการจัดการบริหารในฟาร์มผมสิเอานำเข้าไปขายในชุมชนครับแผงละ100 2 มื้อก็สิเหลือจะกินก็สิเก็บสะสมได้2 มื้อแผงคือ รายได้ก็สิ2 มื้อ100 2 มื้อ100ไว้ให้ลูกค่าขนมลูกไปโรงเรียนครับ ดีกว่าเราไปซื้ออาหารสอบละ720สอบละ780ครับ อันนี้คือการจัดการบริหาร เพราะว่าไข่ไก่นี่เป็นโปรตีนที่มีราคาถูกที่สุดครับไข่ไก่นี่ครับนอกจากอยู่ในสวนนี่ที่เลี้ยงสัตว์แล้วเนาะครับ ทางข้างบนนี่ผมสิปลูกไผ่เป็นไผ่ตงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงนะครับไว้ประมาณ30กอนี่แหละครับเพราะว่า คันปลูกหลาย มันได้แจก คันปลูกหน่อยบ่พอขายเฮาก็ เอาพอดีพองามเนาะครับบ่ได้ปลูกว่าเป็นสวนเป็นหยังเป็นโรงเป็นเทอซี่หาไรคือ ก็เหลือจากกินก็เอาไปขายตามสูตรพระราชานั่นแหละครับหลังจากปีใหม่แล้วปุ๊บ สิปล่อยน้ำเข้าเดือนมีนาเพิ่นสิออกช่วงนั้นคือไผ่สิมีกิโลราคาบ่ต่ำก็20 บาทคือต่ำๆนี่20 บาทฮอด50 บาท ราคามันสิได้ช่วงนั้นหน้าฝนนี่คือผู้ใดอยากมาสับเอาเลยบ่ได้แพงครับทางสวน เกิดนี่คันฮอดฤดูกาลเขาเกิดนี่เบิ่งเอาโลดครับเห็ดปวก เกิดแบบโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อน28กอนี่ก็เพียงพอสำหรับ ในชุมชนเฮา บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นฮู้เพิ่นมา20 บาท 30 บาทบ่มีผมสับให้ ผู้ใดอยากผู้ใดมีกำลังซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่มีกำลังซื้อมาขอทางสวนให้ เพราะว่าปลูกไว้เป็นแนวรั้วเป็นแนวห่มแล้วก็เฮาก็ คือปลูกทีเดียวมันเก็บเกี่ยวได้แบบบ่สิ้นสุดไหมครับ ว่าแต่เฮารู้จัก ดูแลเขา เขาก็ให้ผลผลิตเฮาได้ตลอดครับในนอกจากไอ้ที่ว่าปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นี่ คือทางฟาร์มนี่สิเน้นสร้างแหล่งอาหารเนาะครับบ่ว่าสิเป็นปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังกล้วยนี่ทางฟาร์มนี่ปลูกไว้ประมาณ400กว่าต้นมีแต่พันธุ์ดีๆนะครับ มีมะลิอ่อง มีน้ำว้ามีกล้วยหอมทองหอมนาคกล้วยสีม่วง แล้วก็กล้วยส้มกล้วยพื้นเมืองเฮา ปลูกไว้ให้หยังว่าติครับ ขายก็ได้ เอามาใส่ในสวนนี่ก็ได้คือหมูผมนี่ในคันว่ากล้วยกินทุกอย่างกินตั้งแต่หากกันไปจนว่าฮอดใบ คือมันได้ใส่แล้วก็มันเป็นความมั่นคงทางแหล่งอาหารของเฮาเฮาสิขายก็ได้ ไอ้ตัดบีมาสิขายก็ได้หรือว่าสิเอามาให้หมูก็ได้ อันนี้ ผมมองว่ามันประโยชน์สูงสุดอีหลีกล้วยนี่ผมปีนี้ลงไว้460ต้นที่เอาสายพันธุ์ดีๆมาลงก็เพื่อว่ามื้อนึงเฮาอาจสิได้นำผลผลิตเฮาออกไปสู่ตลาดข้างนอก แต่ว่า หลักๆอีหลีคือมันเป็นความมั่นคงทางแหล่งอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงของผม หมูเห็ดเป็ดไก่เจาะลึกๆแล้วกินได้นำกันหมดครับ
ไอเจี๊ยบครับเฮ็ดการเกษตรนะครับมันก็ต้องมีรายได้แน่เป็นธรรมดานะครับไอเจี๊ยบมีรายได้จากการเฮ็ดฟาร์มใหญ่ขนาดนี้นะครับรายได้เป็นจังไดนะครับบอกพี่น้องเฮาหน่อยครับ
รายได้นี่มันก็มีทั้งรายได้รายจ่ายเนาะครับเงินเข้ามาเฮาใส่ไปแต่ว่าค่าเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งมี12เดือนมันก็สิมีเดือนได้หลายเดือนได้น้อย เฉลี่ยอยู่ประมาณ 30,000 บาท ต่อเดือนคือเอาเดือนที่บ่ได้ไปใส่เดือนได้หลายเดือนมาตัวกันไปก็สิอยู่ประมาณ 30,000 บาท ขายหมูหน่อยแน่ขายไก่แน่ขายเป็ดแน่ ขายไข่แน่ ก็สินี่แหละครับแต่เฮ็ดบัญชีมันสิอยู่เดือนบัญชีอยู่ประมาณส่ำนี้แหละครับ
ไอเจี๊ยบครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องของเฮาช่องทางการตลาดไอเจี๊ยบมีการนำไปจำหน่ายหม่องใดนะครับ
การตลาดนี่เนาะครับซุมื้อนี้มันเทคโนโลยีมันสูงครับ หน้าจอโทรศัพท์เฮานี่สำคัญอีหลีครับขายบนมือถือก็ได้หรือว่าขายในชุมชนเฮาก็ได้หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าถ้ามีเขาจัดเปิดอบรมอยู่ไสก็มีโอกาสก็ไป เพื่อว่านำสิ่งใหม่ๆเข้ามา อันใดมันดีเฮาก็มาปรับปรุงมันก็สิมีเทิงตลาดมีเทิงความรู้มีเทิง ไอ้คล้ายๆว่า พวกที่ว่าเฮ็ดเกษตรนำกันเข้าไปแลกเปลี่ยนไอ้ความรู้กันเนาะครับมันก็สิได้ตลาดแน่ได้นี่ สำหรับ ทางฟาร์มนี่มีตลาดรองรับหลายอยู่เด้ครับถ้าผู้ใด อยากสนใจก็เข้ามาเบิ่งมาเรียนรู้เห็นคนเฮ็ดสำเร็จอยากเฮ็ดนำแต่ว่าคล้ายๆว่าสิไปหากินแตหน่วยสุกมันบ่แม่น คือเกษตรกรนี่ทุกคนมันต้อง มี1มี2มี3ครับ แล้วก็เฮาก็เรียนรู้ไปนำบ่แม่นว่าสิเฮ็ด ตูมเดียวมันสำเร็จเลยมันก็จังอยู่ฟาร์มนี่ก็บริหารมา3ปีล้มลุกปีแรกนี่โอ้หนักอีหลีครับล้มลุกคลุกคลานมา ถอดใจแล้วถอดใจอีกจนว่า สิบ่เดินหน้าต่อเลยเด้ก็ สุดท้ายก็คือ เฮาก็ได้เรียนรู้ว่ามันต้องมี มันบ่ได้ว่าเลี้ยงแล้วขายเลี้ยงแล้วขายคือมันก็ต้องเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงแล้วก็เรียนรู้โรคภัยไข้เจ็บเรียนรู้การตลาด นี่แหละครับปัจจัย3อย่างนี่ที่เฮ็ดให้เกษตรกรอยู่ได้ ช่วงที่มีผลผลิต บางเทีมันก็ถือเขาก็ต้องชะลอไว้ ช่วงไหนมันมีราคาเขาก็ต้องขายออกไป เพื่อว่าเอาเงินมาหมุนใส่ในไร่เฮา
ไอ้เจี๊ยบครับผมขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเฮาหน่อยครับ
ครับผมคันมุมพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจอยากเลี้ยงหรือว่าอยากเข้ามาศึกษางานเบิงก็ให้โทรมาที่เบอร์ 082-244-5465 หรือว่ามีคำถามบ่สะดวกมานะครับอยู่ไกลพี่น้องทางไกลก็ให้โทรมาปรึกษาผู้ใดสิเข้ามาก็คือขี่รถมาหาได้ก็โทรมาถามก่อนครับบ่ว่าสิเป็นการตลาดโรคภัยไข้เจ็บอิหยังปัญหาที่ท่านเลี้ยงอยู่นั่นล่ะก็คือว่ามาแลกผมก็บ่ได้เก่งหรอกแต่ว่าเฮามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้ครับ
ไอ้เจี๊ยบครับช่องทางออนไลน์มีบ่ครับ
ทางออนไลน์นี่เป็นไอ้บ้านไร่ธนกฤตฟาร์มนะครับเด้อ add เข้ามาครับ add เข้ามาแชทเข้ามาถามกันเบิ่งเพราะว่าเกษตรกรแต่ละคนปัญหาบ่คือกันครับก็ผู้ใดมีปัญหาหยังก็มาคุยกันเบิ่งครับ บ้านไร่ธนกฤตฟาร์ม
ไอ้เจี๊ยบครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณไอ้เจี๊ยบหลายๆครับสวัสดีคร
ครับผัมสวัสดีครับ
บ